หายใจเข้าท้องพองค่ะ หายใจออกท้องแฟบ วางแขนข้าง หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกวางหน้าผากชิดกัน หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกชันแบ้ จตุรงค หายใจเข้า สุนัขแรด หายใจออก สุนัขแรด แต่เราจะ dog split ขาขวา หายใจเข้า dog split ขาขวา จากนั้นโยกมาแตะศอกซ้ายหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามวางขาระหว่างมือ งอเข่าหลังเท้าล่างสู่ลง อือฮึ โอเคถ่ายเทน้ำหนัก เมื่อทรงตัวดีแล้วนะคะทำชนิดการยก สลับ จากนั้นนะคะวาง กดฝ่าเท้าระนาบแก้มก้น รู้สึกตัว ทำท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าปลดปล่อยพลังงานกลับไป หายใจเข้ายกขาขึ้น dog split หายใจออกวางสุพิจิ โอเคเดินมือ ขยุ่มตีนมาวางดัดโยสหายใจเข้า เชิดหน้า จิกไปเท้าหลังพลิกบิด หัวเข่าหน้าเท้าหลังขา หายใจเข้าวาดมือพนมสูง
มันก็อยู่ว่าอยู่ดีรู้มาแล้วแต่ว่าเราให้นะแต่ว่าเราก็
และหายใจออกลง
การแจ้งไหวดีอะไรว่าเราได้เราได้อย่างนั้นแต่ว่าถึงจะ ถ้าว่า การ
ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าเลื่อนตำแหน่งหายใจเข้าดันลำตัว และหายใจออกยกขา
เขาก็ดีนะไม่ถึงแต่เราว่า
ยกขาซ้ายมือขวาจับ
รู้เพียงแต่ว่า
โอเค
การ
ลองจะกดลงมาแล้วหน้าแก้มก้นให้ปลายเท้าอยู่ในแนวเดียวกับ
การรับปีใหม่ เนี่ยการการก็คือเด็กคน
เอว
แต่มันจะ เอาไปนั้นนะ
กดได้ไหมคะมาสู่หลัง
การถ้าไปทำได้
เจ็บใช่ไหม
มันไม่ต้องไป
ก็สุดถือว่าโอเคแล้วนะ
ตายเลยนะ
อย่างนี้นะคะจะออกมาในรูปแบบ ศอกชี้ด้านบน ลอยใช่ไหม ตาลอยใช่ไหมคะโอเค จากนั้นนะคะ กด มือขวาจับข้อเท้าซ้ายมือซ้ายเหยียดขึ้นบิดพลิกไป ผลักออก เอาขาผลักศอกให้ตึง และเอาแขนดึงขาเข้าหาตัวรับรู้ถึงกระดูกสันหลังส่วนเอวจากนั้นบิด ไปมองปลายนิ้ว ปลดปล่อย โอเคหายใจเข้ายกขึ้น dog split หายใจออก another side หายใจเข้ายกขาซ้าย หายใจโยกมาแตะศอกขวา one two three one two three จากนั้นวาง ไหล่ งอเข่าลง โอเค ทำทีละ ยก มาหาสมดุลจะลักษณะ หายใจเข้าชูแขนขึ้น และหายใจ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าปลดปล่อยพลังงานต่างๆโอเคหายใจเข้า dog split อีกครั้งค่ะ หายใจออกวางขาสู่พิเจอร์ เหมือนเดิมค่ะขาขึ้น หายใจเข้ายกขึ้น จิกไปเข่ายกเข่า บิดเข่าและหน้าขาและหน้า หายใจเข้าวาดวงกลมสี่ และหายใจออก พับตัวลง ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าเลื่อนมือหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกยกขาขึ้นมาค่ะ กดลงมา นะคะกระตุ้นกล้ามเนื้อ ให้เขารู้ว่าเรากำลังจะใช้งานเขาจากนั้นสลับ หายใจเข้าชูแขนขึ้น และหายใจออกพลิกมือขวา ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าปลดปล่อย หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นมา และหายใจออก โอเคหายใจเข้ายกขาขวาไปไว้ด้านหน้าระหว่าง นะคะ โอเคเลื่อนมือ หายใจเข้ายกหายใจ ออกเก็บหน้าท้องวางหน้าผากชิดเข่า ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และจากนั้นเลื่อนไปเลื่อนขาหน้าขาหน้าเลื่อนไป ปุ๊บ โอเค
แค่นี้ครับอาจารย์
วางหลังเท้าราบแค่นั้นพอนะคะโอเคแค่นะคะแขนแข็งแรงนุ่มคานแขนเข้ามาหาตัวมันโอเคดันตัวฟ้า เชิดตรง อ่าค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มจิกปลายเท้าหลังยกขึ้นมา สไลด์ปุ๊บยกขึ้นมา อนาตซ้าย เยี่ยม โอเคตั้งหลักดีหายใจเข้ายกอก จิกไปเท้าค่ะจิกไปเท้ายกอกและหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกฉีกขาออกไป อือฮึ เยี่ยม ซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะคะ โอเค ค้างท่าไว้นับหนึ่ง perfect ค่ะอย่างนั้นเลยค่ะพี่ตุ๋ยถือไว้เยี่ยมค่ะนับสอง นับสาม นับสี่ และ ตามองต่ำวางมือเต็มยกขาขึ้นมา สไลด์กลับมา ไหมคะสไลด์กลับมาจากนั้นงอขายกขาขึ้นอ่าเก่ง เป็นไงคะได้เหนื่อยไหมคะหายใจเข้าวาดมือพนมศีรษะ และหายใจออกเอามือวางข้าง หายใจเข้าเราจะกด กดไหล่ด้านขวาลงไป บิดลำตัวด้านข้างมองสูง ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าพลิกกลับมาและ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ ตามองต่ำวางมือเต็ม หายใจเข้ายกอก หายใจออกเอาศีรษะจิ้มพื้นลงไป คานมือไป คานมือไป ต่อไปนะคะเราจะสู่นาปกาอาสนะ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น หายใจออกนาปากาพลิกตัวกลับมาดีกว่าสู่นาปากาอาสนะ วางขาและขาหลังขา โอเค วางขาและขา หลังเท้าล่างหายใจเข้ายกขึ้น ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า จากนั้นนะคะ ถ้าใครทำได้ยกขาขึ้นมา สลับซ้ายสลับขวา ส่วนพิสุค้างไว้ ทนไม่ไหวลงไป เย่ two one two ไม่เป็นไร โอเค three four five six โอเค seven eight nine Down up dog downward dog and child pose. What happened?
หมดแรง
ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเก่ง เยี่ยม
หมดแรงเจ็บข้อ
เจ็บข้อใช่ไหมโอเคจะให้ take a break ตอนนี้ก็จะเป็นแค่